หรอกจะดูอะไร
บน
อ่าบอกยายมาซิว่าจะดูอะไร
เป็น
แอปเปิ้ล <laughs> รู้ได้ไงว่าแอปเปิ้ลมึงเจ้าเบิ้งดูเขาฉลาดซ้ำไดพี่น้องเอ้ย นั่นเอาไปแล้วแม่จะเปิดแอปเปิ้ลให้ นั่นแหละ เราไปเต้นเลย อ่าเต้นแอปเปิ้ลนะ แย่งกัน แอปเปิ้ล กดข้ามก่อน กดข้ามก่อน มา เห็นหรือยัง เห็นแอปเปิลหรือยัง นี่สิกัน มุกเจ้าว่า คอยเลี้ยงจังไหนมุกเจ้าว่าแต่ละมือ พี่น้อง เจ้าก็สิเห็นแต่ตอนข่อยทายให้เบิ่งงามๆดีๆนั่นล่ะเบิ่ง มือหนึ่งมีจักชั่วโมงพี่น้อง ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมคะ เจ้าเบิ่งแค่ อ่าจักนาทีก็สามสาม สามนาที ข่อยต้องเอาคนอีก นะ เจ้าว่า ยากหรือไงมาซอยข่อยเลี้ยงเปียงพี่น้องเอ้ย เบิ่งเขาเบิ่งเขา ขาตั้งนี่ ขาตั้งอัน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 โทรศัพท์ข่อยนี่ก็เอามาบ่ได้ข่อยซื้อมาแล้ว เขามามั่งของข่อย เขาไม่ยากกัน ไม่ต้องมาร้องไม่ต้องมางอแงเลย ตัวเองอ่ะเป็นพี่ ตัวเองต้องให้น้องเล่นด้วยเข้าใจไหม เข้าใจไหมเวลายายสอนอ่ะ มาทำอะไรอีกตรงนี้อีก ยายมาตั้งโทรศัพท์ไว้ตรงนี้จะมาแย่งอีกเหรอเห็นบ่นี่มึงเจ้าเบิ้งเอาโลดนั่นนี่ข่อยมาตั้งใส่หมอนเขาก็มาหาข่อยอีกแล้วนี่ เฮ้ย เด็กหน่อยสองคนนี่ กวนข่อยอีหลี เอาคนหนึ่งอยู่หันคนหนึ่งอยู่หันใส่ละคนหนึ่งอยู่ใส่ละ ใส่ละคนหนึ่ง เอาคนหนึ่งจะกินนมอยู่นี่ไหม เอา โอ้มันอยู่ข้างๆกัน อยู่ข้างๆกันนะ มะละกอมะละกอ แอปเปิ้ล <laughs> แอปเปิ้ลแต่จะไหนจะรู้จัก เห็นเด็กน้อยนักเรียนนี่ แล้วก็จะไม่ได้เห็นแอปเปิลนะคะจะเขียนคำว่าแอปเปิลกล้วยมะละกอ ส้ม นี่ เขาเลยบอกว่าแอปเปิลเลยเป็นไง สวัสดีค่ะคุณยายแม่พันธุ์ <laughs> ขอกอดเนี่ยเอามากอดคนไหนคนไหนคนไหนกอดคนไหนกอดคนนี้มา คนนี้น้ำหนักหลายก็ คนนี้จะติดยาย แต่คนนั้นจะติดยายบีแต่ว่าส่วนมากยายก็จะเลี้ยงเวลานี่คอยสิเลี้ยงเพื่อให้ยายบีเราเห็นงานของเราไป เว้นจากเราว่างงานแล้วเราสิมานั่งเล่นน้ำ คันนั่งเล่นน้ำก็ไปอ้อเซาะยายบีบัดนี้ผู้นั้น อันนี้เจ้าเห็นว่านี่ ญาติของนี่นะ ญาติเขาดูเตอดูเขาก็กัดเอายายก็นั่งเบิ้งนี่นี่ล่ะ ก็ว่ามันสิบ่บ่ไว้ปะนั่น ญาติปุ๊บไปเลย จังหวะนั่นพอดี เขาสิย่างเข้าไปสังเกตเบิ้งเวลาอ้ายได้ของสิอ้ายได้ของมาปุ๊บสิย่างย่างอ้อมอ้อมอ้อมมาสิมาเอาเลย ก็บอกคือกันเด้บอกสอนผู้นั้นพร้อม สอนคือกันสอนทั้งสองคนนั่นแหละแต่ว่าเขากับภาษาเด็กน้อยเนาะพี่น้องสอนเขาก็ลืมเขาก็ เขาก็จังสิล่ะเขาก็เลยเป็นผู้ใหญ่เขาก็เลยต้องคอยเบิ่งเอาบางทีก็ เบิ่งบ่ทันก็ต้องเจ็บโตไปก่อนล่ะ คันคันเจ็บบัดเซาดิบัดนี้ บ่บ่มาใกล้กันบ่มาใกล้อ้ายง่าย อยู่อยู่ การหลายก็เลยตวนซาดกัน ทีแล้ว บัดนี้ก็บ่มันธรรมดาบัดนี้ผู้นี้ก็เอาคืนคือกัน แขนซ้ำแขนแหล มือก้อนนี่มันมันไอเพชร กัดไออยู่เมดมือจะว่าหอดคำ แน่ทำอะไร อย่า อย่า อย่ามาขี้โกง อย่านะ แต่ว่าขันเด็กน้อยนี่ ดื้อขันเหมือน บัดเฮาตีบัดบัดย่านเด้เฮาหายใส่นี่ ลบ นี่ถ้าเฮาบ่ตีสิสิบ่ย่านเลย น้องเพชรคือกัน น้องพลอยชอบกัดเอาเป็นยักษ์ให้พ่อบอยเลย <laughs> อยากไปเป็นยักษ์ให้พ่อเด้อไงมา <laughs> เป็นยักษ์แทนย้ายอย่างก็ ย้ายอัน ย้ายอย่างก็ย้ายเล็กนี่ละวัน นี่เมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่เพชรปานนี้ เป็นวันหนังลื่น มานี่กับทางนี่ เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ไอ้ มันมันน้องเพชร แต่มือนี่มันพี่พลอย แต่กับสองสองคนเลยมือนี่ มีไก่ว่าได้ แต่ยังว่ามันเขียวเขาสิคืนยังว่าเขียวเขาสิออก จะน้อยกับเศร้าดอก นมย้ำนมยังสี่คือกันขวดนม เอาไปให้น้อง ผู้น้องก็เอามาให้อ้าย เขาสลับกันเฮ็ด มื้อนี้บ่มัดผมหรอกเพราะว่าหัวแต่สาผมผมตรงนี้ บ่ได้ไปเล่นนอก แต่ว่าก็สิมัดให้ไป มาไปหายาย มาถึงเวลากลับแล้วยายจะกลับบ้านแล้วลูก พี่ลิลินยายจะกลับซัมสูง ไปนอนกับยายทวดคืนนึง ไปด้วยไหม
ใครอ่ะ
พี่เนี่ย ไปด้วยไหมไปซัมสูงหาย่า
ยายไหน
ยายอยู่บ้านกระนวลนั่นน่ะซัมสูง นะหายายหนู ยายทวด จะไปนอนกับยาย ยายคิดถึงหลาน ยายคิดถึงลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับมา กลับมาหาแม่แอนกับพ่อบอย ขอบคุณค่ะคุณสาคร
หาย
หายไม่หาย
หาย